ตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม ลูกชายหนวดขาวเกมซะแล้ว และการเคลื่อนไหวด้วยตัวเองครั้งแรกของ ห้า ผู้เฒ่า สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้เป็นตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม นะครับซึ่งแน่นอนตัวเต็มนี้เนี่ยรายละเอียดต่างๆนั้นมาครบหมดแล้วนะครับคือถูกต้องเนี่ยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งสาเหตุที่ทำตัวเต็มแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นรายละเอียดนะครับที่ครบถ้วนทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพหรือการกระทำของตัวละครหรือคำพูดต่างๆ ก็เอามาทั้งหมดเลยนะครับให้ทุกคนนั้นได้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับก็ถ้าหากชอบแบบนี้ก็สามารถดูได้เลย หรือถ้าใครคิดว่าผมดูเพียงแค่ spoil แรกก็เพียงพอแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีก็ได้ก็แล้วแต่นะครับที่ชื่นชอบเลยละกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับปัจเจกบุคคลเนาะโอเคเพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งและไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่า หากคุณกำลังหาร้านที่ให้บริการด้าน Roblox กด gamepass กดผลปีศาจบริการขายไก่ตัน และเติม Robux ต้องร้านนี้เลยโรช็อปให้ครบจบในร้านเดียวและยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายแล้วมาเป็นราชาโจรสลัดกันหากบอกมาจากช่อง OverReview โปรโมชั่นพิเศษกด gamepass rate เก้าถึง rate สิบถ้าสนใจผมแปะลิงก์เพจลิงก์เว็บไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยเริ่มตอนมาล็อบลุจิไม่อยากจะเชื่อสายตาตนเองกับสถานการณ์ที่เขานั้นได้เห็นเพราะเขาได้เห็นว่าสตุซี่เป็นคนทำให้คาคุนั้นล้มไปนอนกองกับพื้นฉันน่ะไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่เธอทำเลยสตุซี่เมื่อพูดจบล็อบลุจิโจมตีเข้าใส่สตุซี่เพื่อหวังเผด็จศึกแต่ปรากฏว่าสตุซี่นั้นใช้คามิเอะหรือกายากระดาษในการหลบการโจมตีของล็อบลุจิและเธอนั้นได้พูดตอบกลับล็อบลุจิในทันทีถ้าคุณยอมรับกับสิ่งนี้ไม่ได้สงสัยเนี่ยฉันต้องฆ่าคุณเป็นลำดับแรกก่อนเลยนะลุจิหลังจากนั้นสตุซี่หยิบลิปสติกของตนเองขึ้นมานะครับแล้วก็จิ้มเข้าไปที่ลำคอของล็อบลุจิซึ่งปรากฏว่าลิปสติกนั้นเคลือบหินไคโลเอาไว้นะครับจึงทำให้ล็อบลุจิหมดแรงในการใช้พลังผลปีศาจของตนเองซึ่งในตอนนั้นเองนะครับสตุซี่ใช้จังหวะนี้ในการเข้าไปแล้วก็กัดเข้าไปที่ลำคอของล็อบลุจิและหลังจากนั้นเธอได้พูดกับล็อบลุจิฉันรู้นะว่าคุณน่ะแข็งแกร่งมากแค่ไหนดังนั้นเนี่ยฉันจะไม่ต่อสู้กับคุณได้โปรดยกโทษให้ฉันเถอะหลังจากนั้นนะครับล็อบลุจิก็สลบลงไปนอนกองกับพื้นด้วยฝีมือของสตุซี่บรูคที่มองดูเหตุการณ์อยู่ที่บนเรือเท้าสั้นซันนี่ถึงกับงงเลยโยโฮเกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับทำไมกัน ซี พี ศูนย์ ถึงโจมตี ซี พี ศูนย์ กันเองล่ะส่วนโซโลที่ลงไปดูการต่อสู้นะครับก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับรู้เพียงแค่ว่ามันเป็นการแตกหักกันของสองคนนี้เท่านั้นและหลังจากที่สตุซี่นั้นทำให้คาคุและล็อบลุจิสองคนนี้สลบลงไปได้เธอจึงรายงานเรื่องนี้นะครับให้กับพิทาโกรัสนั้นได้รับรู้พิทาโกรัสเมื่อได้ยินข่าวดีนะครับก็ดีใจสุดๆเลยนะครับก็ชื่นชมในตัวของสตุซี่นะครับและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ชากะที่อยู่กับกลุ่มหมวกฟางนะครับลูกเรือกลุ่มหมวกฟางคนอื่นเนี่ยต่างก็งงนะครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่าทำไมกันนะครับถึงเกิดการหักหลังกันล็อบลุจินั้นนะครับถูกทำอะไรนะครับทำไมถึงลงไปนอนกองกับพื้นแบบนั้นแต่ชากะบอกแหละครับว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากเพราะจริงๆแล้วทางด้านของสตุซี่นั้นนะครับเป็น spy นะครับหรือว่าเป็นพันธมิตรของเขามายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีอยู่แล้วจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ตัดไปที่สตุซี่อีกครั้งหนึ่งสตุซี่นั้นพยายามรายงานแหละครับว่าเธอกับล็อบลุจิมีอำนาจในการสั่งการเท่ากันจึงทำให้เธอนั้นไม่สามารถสั่งการให้เซราฟิมหยุดโจมตีได้เป็นเพราะว่าเธอนั้นไม่สามารถสั่งการทับเข้าไปในข้อมูลเดิมได้อีกเอดิสันที่ได้ยินการรายงานของสตุซี่นะครับก็บอกสตุซี่ไม่เป็นไรพวกเขานั้นกำลังเดินทางไปเพื่อไปหยุดเหล่าเซราฟิมเองส่วนบรูคกับโซโลก็พยายามวิ่งไปเพื่อในการช่วยเหลือด้วยนะครับโดยวิ่งไปพวกเขาก็งงเลยครับว่าไอเด็กๆพวกนี้เนี่ยมันคือใครกันเนี่ยทำไมหน้าตาคุ้นเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นหน้าตาคล้ายกับคูมะหรือแม้กระทั่งจินเบนะครับพวกเขาก็งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัดไปที่ลิลิตนะครับหนึ่งในเวก้าพังนะครับก็กำลังห้าวเลยได้ออกมาในการต่อสู้นะครับเพราะว่าต้องการจะไปหยุดเซราฟิมซึ่งปรากฏว่านะครับเซราฟิมมีฮอคนั้นได้เจอเธอเสียก่อนนะครับและกำลังจะโจมตีเพื่อเผด็จศึกในตัวของลิลิตนะครับแต่ปรากฏว่านะครับโซโลนั้นได้ทำการมาขวางเอาไว้ได้ทันเวลาโดยเซราฟิมมีฮอคนั้นถึงกับหน้าเหวอไปเลยนะครับที่เห็นโซโลนั้นมาหยุดยั้งเขาเอาไว้ได้นะครับโซโลก็เลยพูดจาถักถางในทันทียิ่งมองใกล้ๆแล้วเนี่ยดูเหมือนว่านายเนี่ยจะเหมือนมนุษย์มากยิ่งขึ้นเลยนะก็คือ feeling แซวนะครับเซราฟิมมีฮอคนะครับที่มีความหวาดกลัวในตัวของโซโลซึ่งโซโลนะครับที่ปะทะกับมีฮอคนะครับก็ถึงกับงงเหมือนกันแหละครับว่าสรุปแล้วเนี่ยแกเนี่ยเป็นใครกันซึ่งในระหว่างนั้นเองนะครับเซราฟิมจินเบนะครับก็กำลังจะโจมตีเข้าใส่เอดิสันนะครับแต่ซันจินั้นใช้ความเร็วของตนเองและมาช่วยเหลือได้ทันเวลาพอดีจึงทำให้ในท้ายที่สุดเอดิสันนั้นจึงสั่งการเหล่าเซราฟิมได้ทันนะครับจึงทำให้เซราฟิมทั้งสี่ในตอนนี้หยุดในการโจมตีได้แล้วนะครับกับการสั่งการของเอดิสันส่วนโซโลที่ยืนงงๆอยู่นะครับก็โวยวายแหละครับว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเซราฟิมพวกนี้เนี่ยถึงหยุดโจมตีล่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าพวกนี้กันและการถูกตัดไปนะครับที่สตุซี่นะครับซึ่งปลายสายเนี่ยกำลังคุยอยู่น่าจะเป็นชากะนะโดยสตุซี่นั้นนะครับได้รับคำชักชวนให้ขึ้นเรือกลุ่มหมวกฟางนะครับเพื่อให้หนีจากเกาะนี้ไปด้วยกันอุซปเมื่อได้ยินแบบนั้นก็เลยโวยวายใหญ่เลยนี่นี่นี่จะเพิ่มมาอีกคนแล้วเหรอส่วนเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ลูฟี่กับชอปเปอร์ในตอนนี้นะครับพวกเขานั้นกำลังตามหานะครับจิวเวลรี่บอนนี่นะครับกับเวก้าพังอยู่นะครับเพราะอยู่ดีๆก็หายตัวไปและเหตุการณ์ถูกตัดไปณโลกใหม่นะครับที่เกาะสฟิงค์นะครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของโจรสลัดหนวดขาวโดยเด็กๆในหมู่บ้านได้รีบมาฟ้องเมาโก้นะครับซึ่งเมาโก้นั้นก็กลับมาจากการช่วยเหลือลูฟี่ที่ประเทศวาโนะนะครับว่าพวกเขานั้นเกิดเรื่องไม่ดีเลยพวกทหารเรือมาที่นี่นะครับเป็นอะไรที่เขานั้นหวาดกลัวสุดๆโดยเมาโก้ก็เลยขอโทษนะครับเป็นความผิดของเขาเองนะครับที่ออกจากเกาะนี้ไปนะครับแต่เด็กๆนั้นนะครับก็เลยบอกแหละครับว่ามันไม่ใช่ความผิดของเมาโก้เลยมันเป็นความผิดของทหารเรือต่างหากทหารเรือพวกนั้นเนี่ยบอกว่าอยากจะได้สมบัติของหนวดขาวเจ้าพวกนั้นเนี่ยเหมือนกับโจรสลัดไม่ผิดเพี้ยนเลยละโดยภาพตัดไปที่ทหารเรือนะครับโดยมีการบอกแหละครับว่าไอ้ที่ดินแดนแห่งนี้เนี่ยไอ้เกาะสฟิงค์นี้น่ะมันไม่ใช่เกาะภายใต้การดูแลของรัฐบาลโลกแบบนี้ยังไงล่ะกฎหมายเนี่ยเลยไม่สามารถปกป้องพวกแกได้พวกแกจงบอกมาว่าสมบัติของหนวดขาวอยู่ที่ไหนถ้าพวกแกไม่พูดแล้วล่ะก็เท่ากับว่าพวกแกนั้นเป็นกบฏต่อทหารเรือนะซึ่งทหารเรือก็เอาปืนนะครับจ่อไปที่เด็กนะครับแล้วก็ข่มขู่ในทันทีถ้าพวกแกไม่พูดฉันจะไล่ยิงทีละคนเลยละกันจนกว่ามีใครสักคนนั้นจะเริ่มปริปากออกมาหญิงแก่ในหมู่บ้านนะครับก็ได้ด่าทหารเรือนะครับกับการกระทำที่โหดร้ายนะครับแต่ทหารเรือนั้นนะครับก็ไม่สนใจ แล้วก็บอกเลยแหละว่านี่ยายเนี่ยมั่นใจเลยเหรอที่จะมาพูดกับผมแบบนี้เนี่ยกล้าพูดแบบนี้ได้เหรอทั้งที่มาโก้เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วซึ่งทหารเรือนะครับก็เลยชักปืนมาและหวังนะครับจะฆ่านะครับในตัวของหญิงแก่นะครับเพื่อไม่ให้คนนั้นเป็นเยี่ยงอย่างในการขัดขืนแต่ในทันใดนั้นเองนะครับมีการปรากฏตัวขึ้นของชายปริศนาเอ็ดเวิร์ดวีวิลชายผู้อ้างตนว่าเป็นลูกชายนะครับของหนวดขาวได้ปรากฏตัวและทำการฟาดเข้าไปที่ทหารเรือแกอย่ามายุ่งกับบ้านเกิดของพ่อฉันนะนี่มันก็คือบ้านเกิดของพ่อฉันทหารเรือนะครับที่พ่ายแพ้นะครับต่อเอ็ดเวิร์ดวีวิลไปนะครับรีบรายงานนะครับต่อศูนย์บัญชาการใหญ่กองทัพเรือว่าพวกเขานั้นนะครับพ่ายแพ้ต่อเอ็ดเวิร์ดวีวิลนะครับเอ็ดเวิร์ดวีวิลนั้นแข็งแกร่งเกินไปเปรียบเสมือนปีศาจที่พวกเขานั้นได้ต่อสู้ด้วยโดยทหารเรือก็เลยบอกศูนย์บัญชาการใหญ่เลยครับว่าพวกเขานั้นนะครับต้องการกำลังเสริมด่วนๆในการจับตัวเอ็ดเวิร์ดวีวิลซึ่งเด็กในหมู่บ้านนะครับก็ออกมาชื่นชมเอ็ดเวิร์ดวีวิลแหละครับบอกว่าถ้าไม่ได้เอ็ดเวิร์ดวีวิลแล้วก็พวกเรานั้นก็คงจะไม่รอดซึ่งมาโก้นั้นนะครับก็โอเคนะครับที่ทุกคนปลอดภัยแต่ทันใดนั้นเองนะครับมีเสียงของหญิงแก่ปรากฏตัวขึ้นโดยเป็นเสียงของมิสบักกินนี่มาโก้นายจะทำยังไงต่อต่อจากนี้พลเรือเอกเดียคุกิวเนี่ยบุกมาจับตัวลูกชายของฉันนายไปเอาลูกชายของฉันกลับมาเลยนะเพราะอย่างน้อยเขาก็คือหนึ่งในสมบัติของหนวดขาวนะโดยมิสบักกินนั้นนะครับก็ร้องไห้ฟูมฟายใหญ่เลยเขาเนี่ยเข้ามาที่นี่เพื่อปกป้องหมู่บ้านของพ่อเขาเขาเนี่ยช่างเป็นเด็กที่ดื้อเหลือเกินเขาเนี่ยเป็นลูกชายของนิวเกตจริงๆนะเขาเป็นลูกชายแท้ๆของฉันอย่างแท้จริงมาโก้ทนายไม่เชื่อว่าเขาเนี่ยมีสายเลือดทางตรงกับหนวดขาวแล้วล่ะก็นายเนี่ยก็ไปสามารถพิสูจน์ได้เลยเรื่องราวตรงนี้เนี่ยอยู่กับเวก้าพังเหตุการณ์ถูกตัดไปที่คิซารุนะครับโดยคิซารุนั้นได้พานะครับห้าผู้เฒ่าดาราขึ้นเรือของตัวเองมาด้วยโดยมีการเปิดเผยชื่อนะครับว่าเป็นห้าผู้เฒ่าดาราผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในโลกเซนเจกาเซียแซตเทิลโดยคิซารุนะครับก็เลยถามนะครับห้าผู้เฒ่าในทันทีเออว่าแต่ว่าท่านเนี่ยเคยพบกับเวก้าพังหรือเปล่าครับโดยแซตเทิลนั้นก็เลยตอบกลับมาเคยเคยแค่ครั้งเดียวแต่มันเมื่อนานมาแล้วฉันน่ะก็เสียใจจริงๆกับเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม นะครับก็รายละเอียดต่างๆนั้นก็สมบูรณ์ครบ perfect แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสาเหตุที่ทำคลิปตัวเต็มผมเคยแจ้งไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับว่าเพราะว่าต้องการความถูกต้องให้มันมากที่สุดนะครับซึ่งตัวเต็มเนี่ยเราได้อ่านมาหมดแล้วว่าเป็นยังไงและสามารถอธิบายทุกคนได้เข้าใจง่ายๆด้วยนะครับแบบถูกต้องนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ